ครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.สพ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจพาซอยผมออสพลีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเตือนภัยสังคมนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่าง ตอนนี้เราอยู่ซอยลายแดง
ซอยสิมพีครับถนนสิมพีครับผม เขตตลิ่งชันครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปในภายในซอยนี้นะครับเขาบอกว่า มันมีโค้งอยู่หลายโค้งนะครับ ก็น่าจะเป็นโค้งที่ อันตรายนะครับสำหรับคนที่ผ่านทางนะครับเดี๋ยวผมกับแดงจะลองไปดูภายในนะครับ ครับทีนี้ผมกับแดงก็ได้วิ่งมาจากถนนฉิมพีครับนี่ก็ยังเป็นถนนฉิมพีอยู่นะครับก็มาเจอระหว่างไฟแยกไฟแดงครับเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับ ก็ที่ผ่านมาเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นโค้งสองโค้งใหญ่นะครับ
ครับท่านผู้ชมก็เป็นสองโค้งที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ยาวพอสมควรนะครับก็ขอเตือนพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับถ้าไม่ชินหรือชำนาญทางนะครับไม่ควรขับด้วยความเร็วนะครับควรขับด้วยความระมัดระวังนะครับผม
บางครั้งถ้าเราประมาทเราอาจจะเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับแล้วคนข้างหลังเราจะอยู่อย่างไรนะครับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนกันแดงอีกนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ